สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะเรามาที่ซีรีส์จีน costume โบราณนะคะเรื่องพร5ประการกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นการเขียนบทละครขึ้นมาให้เด็กในค่ายของตัวเองเล่นนะคะก็เอ็นดูแกเนาะอี้เจิ้งเนาะแกก็พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะโปรโมทเด็กๆนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าเราปาระเบิดเข้าไปในเรื่องนี้หมดแล้วค่ะค่ายของอี้เจิ้งนั้นถือได้ว่าล้มละลาย นี่ก็คือจะแซวแกว่าขนมาหมดทั้งค่ายเลยนะคะสำหรับใน episode นี้แอดวานขอมาแนะนำก่อนนะคะนักแสดงนำหญิงสวยเป๊ะกันทุกคนเลยนะคะในพร5ประการค่ะหวานคัดเลือกมาเด็ดๆเลยนะคะ7คนที่หวานว่าคนไทยเนี่ยคุ้นเคยหน้าตากันเป็นอย่างดีแล้วนะคะสำหรับในเรื่องนี้ก็เราจะได้เห็นถึงความรักแล้วก็การดำรงชีวิตของชาวบ้านนะคะร้านค้าแม่ค้าพ่อค้าขนาดพระเอกของพวกเราก็เป็นเสี่ยเนาะเสี่ยไฉนะคะไฉอัน <laughs> อยู่ในเมืองเปี้ยนจิงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทางแม่นะคะครอบครัวของนางเอกก็คือเป็นเศรษฐีบ้านนอกเศรษฐีลั่วหยางก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงเพราะว่าด้วยความที่แม่ก็รักลูกๆมากนะคะลูกๆสาวในสมัยก่อนก็ต้องหาครอบครัวสามีดีๆให้นะคะเราก็จะได้เห็นถึงหลายๆบรรยากาศกันเลยทีเดียวแล้วก็ character ของเขยแต่ละคนก็มีความแตกต่างโดดเด่นไปของแต่ละคนแต่ว่าทุกคนมีปัญหาเป็นของตัวเองแล้วก็มีเรื่องราวชีวิตรักนะคะเป็นของตัวเองเช่นเดียวกันลูกสาว5คนก็พร5ประการค่ะตระกูลของนางเอกนะคะก็คือใช้แซ่ลี่นั่นเองเพราะว่าพ่อแซ่ลี่ค่ะแต่ว่าท่านแม่นั้นก็เป็นใครๆก็เรียกว่าฮูหยินเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นม่ายเรียบร้อยแล้วนะคะก็เห็นถึงความรักของคนในครอบครัวแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็มาพูดคุยกันแล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะจับมือนะคะฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะเราก็จะได้เห็นถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกแล้วก็ของลูกๆที่มีให้กันแล้วก็มีให้ท่านแม่ด้วยนะคะคนเราไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็เหมือนกันเนาะความเป็นคนเกียรติของความเป็นคนคุณค่าของชีวิตมันควรจะเท่ากันนะคะการที่ได้รับความอยุติธรรมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมนะคะความอยุติธรรมมีอะไรบ้างคือการโดนกลั่นแกล้งการโดนดูถูกเหยียดหยามนะคะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าความอยุติธรรมนั่นเองค่ะแล้วก็ด้วยความรักของแม่นะคะอะไรก็ตามที่ตัวเองเสียหน้าได้แต่ว่าถ้าลูกได้ประโยชน์นางก็จะยอมอย่างกรณีที่ไปพูดคุยกับ ท่านแม่ของไฉอันนะคะพระเอกของพวกเราในตอนนั้นตัวของแม่ลี่เองก็ต้องพยายามแบบฝืนทนอดกั้นความรู้สึกที่แท้จริงแล้วก็มีรอยยิ้มที่ประจบประแจงนะคะว่าที่ที่คาดว่าจะมาเป็น บ้านที่ดองกันนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคนที่แบบสามารถจะตัดสินใจได้ดีที่สุดก็คือลูกสาวผู้ที่จะต้องแต่งงานนี่แหละเพราะฉะนั้นคังหนิงนะคะก็อย่างที่พวกเรารู้กันนางก็ตัดสินใจที่จะ cancel นะคะยกเลิกงานแต่งงานครั้งนั้นไปแล้วแต่คู่กันแล้วอ่ะก็ไม่แคล้วกันนะคะเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าจะกดไปดูเรื่องอะไรดีนะคะถ้าสนใจละคร comedy เบาๆอิงประวัติศาสตร์เนาะจีน costume โบราณก็มาดูเรื่องพร5ประการกันนะคะหวานว่าไฮไลท์แบบเด่นๆเลยอ่ะไม่มีแต่ว่าสามารถจะดูเรื่องนี้ได้อย่างคลายเครียดแล้วก็ดูเพลินๆไปค่ะก็เน้นไปที่เรื่องราวของการมองหาลูกเขยให้กับลูกสาวทั้ง5เนี่ยแหละค่ะนี่ก็คือไฮไลท์ของเรื่องแน่นๆเลยนะคะดังนั้นค่ะตัวละครผู้หญิงก็จะเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นมากเลยเรามาที่นางเอกนะคะคู่แรกเลยค่ะก็คือลู่อี้เสี่ยวนะคะก็เกิดที่เมืองเซี่ยงไฮ้เรามารู้จักน้องกันหน่อยนะคะเกิดในปี 1999 ค่ะแล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2019 นะคะเข้ามาโดย มาอยู่ในรายการ Reality Show ก่อนนั่นเองจากนั้นนะคะต่อมานะคะอีกหลายปีต่อมาก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะในปี 2023 นะคะได้ร่วมแสดงในเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะเรื่องนี้ทำให้เปิดตัวออกมาอย่างน่าสนใจมากๆหลายๆคนก็ลุ้นคู่รองนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ต่อมาก็ได้ร่วมแสดงเนาะบทเล็กๆน้อยๆบ้างใน ซีรีส์ดังๆอย่าง Project S Plus ก็อย่างที่มี น้องจางจิงวี่ใช่ไหมแสดงเรื่องนั้นนะคะจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าแสดงเป็นน้องสาวของพระเอกเอาง่ายๆนะคะซึ่งเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้วยนะคะเป็นเด็กแบบออทิสติกในแนวของฉลาดนั่นเองค่ะทีนี้พอมาเรื่องนี้ก็เป็นนางเอกเต็มตัวแต่ก็มีนางเอกร่วมอีกหลายๆคนนะคะมีบทบาทสำคัญมากก็มาคู่กับหวังชิงเย่ในเรื่องพร5ประการนี้เองนะคะซึ่งก็ดูแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเนาะในบทก็ต้องเป็นคังหนิงลูกสาวคนที่3นะคะเป็นคนที่มีกลยุทธ์ที่ดีสดใสใจกว้างค่ะเรียกได้ว่าเป็นมีความฉลาดมีความเมตตาแล้วก็มีความเป็นอิสระด้วยนะคะซึ่งก็สามารถจะรับผิดชอบบทบาทของการเป็นคังหนิงได้อย่างดีทีเดียวนะคะสำหรับลู่อี้เสี่ยวนั้นมีความน่ารักดีนะคะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะมาที่คนที่2นะคะนั่นก็คืออูเฉียนอี้ค่ะนี่ก็คือลูกสาวคนรองซึ่งแต่งงานเร็วก่อนเพื่อนเลยนะคะเธอเป็นใครเอ่ยนะคะคุณอูเฉียนอี้นั้นเกิดที่เมืองไหโขค่ะไหหลำนะคะในปี 2538 แล้วก็เป็นนักร้องมาก่อนนะคะเปิดตัวเป็นนักร้องในปี 2559 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้รับการคัดเลือกเนาะเข้าสู่วงการละครแล้วก็ภาพยนตร์นะคะ ก็มาเข้าเขาเรียกอะไรเข้าแคมป์อ่ะเหมือนกับนักแสดงรุ่นเยาว์นะคะของค่ายค่ายหนึ่งเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับการป้อนงานมาเรื่อยๆนะคะสำหรับคุณอูเฉียนอี้นั้นมีความสูงนะคะ 1.66 นะคะเมตรนั่นเองคือ 166 เซนติเมตรค่ะ มีใบหน้ากลมๆเล็กๆนะคะหน้าหวานน่ารักมากเลยค่ะสำหรับในเรื่องนี้พรห้าประการรับบทเป็นฟู่ฮุยนะคะเป็นบุตรีคนรองของท่านแม่ลี่นี่แหละค่ะซึ่งก็แต่งงานก่อนเพื่อนเลยนะคะเข้าไปในตระกูลฟ้านที่ร่ำรวยก็เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงในเมืองหลวงเลยทีเดียวแต่สามีนะคะก็คือสามีฟู่ฮุยเนี่ยนะคะคือฟ้านเหลียงฮั่นนั้นเป็นลูกคนรวยที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะอ่อนแออ่อนแอเป็นลูกแง่เพื่อนๆได้รับการโอ๋เยอะมากไปแถมยังขี้เล่นสนุกสนานมีความของคือวันๆไม่ทำอะไรอ่ะมีเงินมีทองอยู่แล้วก็ออกไปเที่ยวเล่นนะคะมีความเสเพแล้วก็เจ้าชู้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเขารักเมียเขามากนะคะตำแหน่งภรรยาหลัก <laughs> ภรรยาคนโตนี่ต้องเป็นฟู่หุยคนเดียวนะคะแต่ว่าฟู่หุยเองก็คอยจับตาดูสามีอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่านางเองก็ไม่อยากจะให้สามีนั้นมีผู้หญิงอื่นอย่างเช่นรับอนุหรือสาวใช้ห้องข้างก็ไม่ต้องการเลยนะคะสำหรับลุคการแต่งกายนะของคุณอู๋เฉียนอี้ในเรื่องนี้หวานว่าเธอสวยมากเลยนะสวยหวานมากๆเลยนะคะการแต่งหน้าก็ดูว่าหรูหรากว่าคนอื่นๆเลยแล้วก็เน้นย้ำถึงความดูแล้วสวยงามนะคะน่ารักแล้วก็เรียกได้ว่าแต่งตัวดีมีอุปนิสัยเหมือนกับผู้หญิงที่ร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะคะเธอสวยมากค่ะต้องชมนะคะคนที่3นะคะก็คือคุณหลิวเชียหนิงค่ะเธอก็สวยมากเช่นเดียวกันนะคะเธอนั้นเกิดในปี 2539 นะคะก็เกิดที่เมืองเซินเจิ้นกวางตุ้งค่ะเปิดตัวในฐานะนักร้องในปี 2559 นะคะเพื่อนๆทีนี้ตั้งแต่ปีอะไรนะ 2023 ที่ผ่านมานะคะคุณหลิวเชียหนิงนั้นได้ร่วมในซีรีส์ดังๆหลายเรื่องเลยนะคะหลายเรื่องแล้วความสวยความออร่าของเธอก็ออกมาหน้าจอทำให้คนชอบเธอมากๆหรือว่าใครที่ไม่เคยเห็นนะคะคุณหลิวเชียหนิงมาก่อนก็ต้องไปถามหาว่าคนนี้นักแสดงหญิงคนนี้ใครคือออร่ามันกระฉูดออกมาจากกลุ่มนักแสดงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในเรื่องพร5ประการนี้เธอก็สวยเป๊ะค่ะเธอรับบทเป็นพี่สาวคนโตนะคะแต่ว่าเธอนั้นในบทก็มีความน่าสงสารอยู่คือเปิดฉากมาก็เป็นม่ายแล้วเพราะว่าตัวเองก็เสียสละตนเองเพื่อตระกูลลี่แต่งงานกับผู้ชายตระกูลร่ำรวยแต่ว่าป่วยเป็นวัณโรคตั้งแต่แบบจากโลกนี้ไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะทำให้ตัวของนางเองก็เป็นแม่ม่ายเลยมาจากลั่วหยางเลยค่ะนี่โซหนิงชื่อว่าโซหนิงนะคะเธอนั้นเป็นคนใจเย็นมีความสามารถมากๆนะคะได้รับการอบรมมาอย่างดีเลยทุกๆแขนงเลยค่ะศิลปะ การประดิษฐ์อะไรทุกอย่างทำได้หมดเลยนะคะสวยงามโครงกรทุกอย่างได้หมดค่ะแต่ว่าเป็นพี่สาวคนโตนะคะดังนั้นแล้วก็เป็นเหมือนที่พึ่งให้กับน้องๆด้วยเป็นคนมีความมั่นคงใจเย็นแล้วก็เป็นผู้ช่วยที่ดีของท่านแม่ของนางค่ะเรียกได้ว่านะคะถัดจากแม่มาก็มีพี่โชหนิงนี่แหละที่ก็น่าพี่เขาน่าจะเรียกได้ว่าเป็นแม่คนที่สองของเหล่าบรรดาน้องๆสาวคนอื่นๆได้เลยนะคะเธอสวยมากค่ะเน้นเลยนะคะแล้วก็บุคลิกมีความสงบนิ่งนะคะแสดงอารมณ์เศร้าออกมาทางดวงตาได้อย่างดีทีเดียวนะคะถือได้ว่าต่อไปรอบทปังๆก่อนนะหลิวเชียนหนิงนะเดี๋ยวอยู่ต้องได้เป็นนางเอกแบบดังๆอ่ะจราจรแน่นๆนะคะมาที่คนที่4นะคะนั่นก็คือเขออิงค่ะคนนี้ทางด้านของวีเจิ้งก็สนับสนุนมาเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะเขออิงนั้นเกิดที่เมืองฉางซาค่ะหูหนานนะคะในปี 1998 แล้วก็สำเร็จการศึกษาจากแผนกการแสดงของสถาบันศิลปะซานตงนะคะในเรื่องรับบทเป็นเฮาเต๋อค่ะบุตรีคนที่4นะคะก็เป็นลูกสาวที่มีนิสัยเรียบง่ายไร้เดียงสาแล้วก็เป็นมีความเป็นเด็กอยู่เยอะแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นโดดเด่นมากๆของเฮาเต๋อก็คือชอบดูแลผู้อื่นค่ะดังนั้นแล้วนะคะตัวนางเองจึงมีความสัมพันธ์แบบที่ดีมากๆกับน้องห้าละกันเพราะว่าเติบโตมาแบบด้วยรุ่นราวคราวเดียวค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะเคออิงนะคะก็มีฉากตอนนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่แต่ว่าการแสดงนั้นก็คือต้องเป็นบทนิ่งๆอะไรก่อนตอนนี้แล้วก็ซนๆนิดๆนะคะก็ถือได้ว่ายังเหมาะสมกับบทบาทนี้มากๆแต่เดี๋ยวพอได้เห็นคู่ครองแล้วอ่ะจะชอบมากเลยนะท่านผู้พิพากษานะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงทั้งเมืองหลวงอยากจะแต่งงานด้วยเคออิงของพวกเรานะก็รับบทเป็นฮาวเต๋อซึ่งก็แบบ ตั้งมั่นไว้เลยว่าจะเอาคนนี้ละมาเป็นหลัวนะคะก็ดี <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูบทบาทนะคะของเคออิงในตัวละครฮาวเต๋อนั่นเองเธอก็สวยมากเลยนะคะมาที่นะคะคนที่5คนนี้ทุกคนก็รู้สึกแบบลุ้นกับน้องมากเลยค่ะหวงหยางเตี้ยนเถียนนะคะเกิดในปี 2007 นะคะไม่นานนี้เองค่ะที่เซินเจิ้นกวางตุ้งนะคะทีนี้อีก10ปีถัดมานะคะวัย10ขวบค่ะก็เข้ามารับบทเป็นสุเฉียวนะคะตัวน้อยจากเรื่อง Princess Agent 11 นะคะคือเป็นตัวละครของคุณเจ้าลี่อิงตอนที่ยังเด็กอยู่นั่นเองก็เรียกได้ว่าเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ10ขวบแล้วตอนนี้ก็โตมาเรื่อยๆนะคะอยู่ภายใต้การดูแลของคุณอี้เจิ้งนั่นเองค่ะแม้ว่านะคะเธอนั้นจะยังเด็กแต่ว่าพอได้มาร่วมแสดงละครแบบนี้แล้วก็มีรุ่นพี่น่ารักน่ารักมากมายเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเล่นมา เล่นซีรีส์มาหลายเรื่องแล้วนะคะ แต่ว่าเล่นนิดๆหน่อยๆในช่วงของความเป็นเด็กนั่นเองไม่ว่าจะเป็นลู่อี้ก็เป็นตัวของน้องที่เคยเล่นมาแล้วในบทของเด็กนะคะ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องอ่ะเพื่อนๆไป <laughs> คือดาราเด็กเหมือนคือมีเส้นทางอ่ะคล้ายๆกับน้องลีโออูเลยนะคะ แต่ว่าลีโออูเข้ามาเร็วกว่าอีกนะคะ คือประมาณอายุ 5 ขวบ แต่ว่าผู้หญิงก็ดีๆแล้วล่ะหวานว่า 10 ขวบกำลังดีนะคะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ยังคงต้องตามอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโอกาสดีๆมากเลยนะคะกำลังจะ ได้รับบทบาทที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองเปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วนะคะ นั่นก็คือมาเป็นไอ้นี่เลยค่ะเพื่อนๆ มาเป็นซิงเอ๋อนะคะ หรือว่าสุเฉียวค่ะ จากเรื่อง Princess Agent 11 ตัวจริงเลยนะคะ ในซีซั่นที่ 2 นะคะ แล้วก็พระเอกก็คือคุณอาลีอินลุยนั่นเองถ่ายทำกันอยู่รอชมผลงานของน้องด้วยนะคะ มาที่คนที่ 6 กันบ้างนะคะ อันนี้ไม่ใช่ลูกสาวแต่อดหวานคิดว่าเธอสวยมากค่ะ 6 ก็คือคุณหลิงเหมยชื่อนะคะ คุณหลิงเหมยชื่อนี่ก็เกิดที่กวางสีค่ะในปี 1997 นะคะ แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2018 ค่ะ ก็มีละครมาแล้วมากมายเลยนะคะ ในบทนักแสดงสมทบนะคะ ส่วนสำหรับในเรื่องพร 5 ประการนี้นะคะ ก็รับบทเป็นชิงหนูค่ะ ชิงหนูเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกแม่ลี่นั้นรับมาเลี้ยงเอาไว้นะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยตั้งใจจะให้ชิงหนูนั้นเป็นภรรยาของลูกชายของนางค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือลูกชายของนางนั้นพยายามจะช่วยชิงหนูที่ตกลงไปในน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าลูกชายอาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ลูกชายพลัดหายไปที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องรอชมกันนะคะ ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทางด้านของชิงหนูก็เลยยังคงอยู่กับเนี่ยแหละค่ะ อยู่กับครอบครัวนี้มาโดยตลอดเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าปมที่ว่าลูกชายคนเดียวของแม่ลี่เนี่ยหายตัวไป เพราะฉะนั้นแล้วเธอก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไร เธอก็น่าจะมีคู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ชิงหนูอาศัยอยู่กับครอบครัวนี้ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความผิดอะค่ะ คือผิดที่ทำให้ลูกชายคนเดียวของตระกูลนี้หายไปนั่นเอง คือตกน้ำแล้วหายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่าจะมีคู่ไหมนะคะ ลูกชายกลับมาหรือเปล่า น่าจะมีโอกาสกลับมาเนาะ ลุ้นกันต่อไปนะคะส่วนคนที่ 7 เนี่ยนะคะ แอดวานบอกเลย <laughs> ออร่าทะลุมากเลยนะคะ แต่ว่าคุณอี้เจิ้งนั้นให้บทมาเป็นคนใช้ <laughs> คนใช้คนสนิทของนางเอกนะคะ หวานว่าณจุดนี้ก็คืออี้เจิ้งอาจจะพยายามให้เจ้าฉิงนั้นได้ปรากฏตัวมี airtime เยอะๆนะคะ คืออยู่กับนางเอกนี่แหละดีแล้ว เพราะว่าคนที่ดูละครก็จะได้เห็นเธออยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ เธอนั้นเกิดในปี 2000 นะคะ แล้วก็สำเร็จการศึกษาจากเจ๋อเจียง Media College ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ มีการแบบเข้ามาในวงการก็ตั้งแต่ที่เรียนจบใช่ไหม แล้วก็รับบท มาแล้วหลายๆเรื่อง คือคุณอี้เจิ้งก็ให้น้องเขาได้ประสบการณ์เนาะ เอาบทเล็กบทน้อยบทอะไรก็ได้เล่นมาหมด ตัวโกงคนรับใช้นะคะ นางร้ายตัว 1 ตัว 3 ตัว 5 อะไรก็ว่าไปเล่นมาหมดแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์อายุยังน้อยค่ะ ก็สำหรับในเรื่องนี้รับบทเป็นชุนหลายนะคะ ชุนหลาย ซึ่งเป็นคนสนิทของคังหนิงนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่านางมีความแบบจงรักภักดีนะคะ ต่อคุณหนูของนางมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเรียกได้ว่าเป็นคนใช้ที่สวยไม่ด้อยไปกว่าลูกสาวทั้ง 5 ของตระกูลลี่กันเลยทีเดียว <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นผู้หญิงนะคะ นักแสดงที่แอดหวานแบบรู้สึกว่าถูกแบบเขาเรียกว่าโดนออร่าดึงดูดไปนะคะ 7 คน 7 นักแสดงหญิงที่มีความสวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ ดูสบายๆไม่ต้องคิดมากค่ะสำหรับเรื่องพร5ประการนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ